ประวัติผีเสื้อคลุมแดง อากามันโตะ ผีเสื้อคลุมแดง อากามันโตะ เป็นผีญี่ปุ่นที่อาศัยอยู่ในห้องน้ำเก่าๆ โดยเฉพาะห้องน้ำคอกที่สี่ เพราะหมายเลขสี่ในภาษาญี่ปุ่นหมายถึงความตาย ฉายาของเจ้าผีตัวนี้ก็มาจากการที่มันสวมเสื้อคลุมสีแดงเลือด ที่เชื่อกันว่าแต่เดิมเป็นเสื้อขาว แต่ถูกย้อมด้วยเลือดจนกลายเป็นสีแดง ผีตนนี้ไม่สามารถระบุเพศได้ว่าเป็นชายหรือหญิง เพราะเสื้อคลุมที่ยาวปิดมาถึงเข่า และมองไม่เห็นใบหน้าของมัน เพราะมีหน้ากากปกปิด แต่ที่น่ากลัวที่สุดก็คือ มันจะฆ่าเหยื่อไม่เลือกหน้า เป็นวิญญาณเฮี้ยนปรากฏตัว คอยหลอกหลอนผู้คนในห้องน้ำ อากามันโตะจะปรากฏตัวและถามคนในห้องน้ำว่าชอบสีแดงหรือสีฟ้า หรืออยากได้กระดาษสีแดงหรือสีฟ้า หากตอบว่าสีแดงก็จะถูกอากามันโตะฆ่า หั่นร่างเป็นชิ้นๆ จนเลือดย้อมเสื้อกลายเป็นสีแดง หรือโดนถลกหนังจนเห็นเนื้อสีแดงฉาน เหมือนกับว่าสวมเสื้อกั๊กสีแดง แต่ถ้าตอบว่าสีฟ้าก็จะถูกอากามันโตะเอาเชือกรัดคอจนขาดอากาศหายใจตาย หรือถูกสูบเลือดออกไปจากร่างจนหมด ทำให้ผิวกลายเป็นสีฟ้าซีดเหมือนศพ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ การไม่เลือกทั้งสองสี โดยตอบว่าไม่เอา ไม่ต้องการ จะเป็นการถ่วงเวลาได้ระยะหนึ่ง จากนั้นก็ให้รีบออกจากห้องน้ำให้เร็วที่สุด เพราะเมื่อออกจากห้องน้ำที่เป็นอาณาเขตของอากามันโตะแล้ว มันก็จะไม่สามารถทำอะไรเราได้อีก แต่อย่าได้ตอบสีอื่นที่ไม่มีในตัวเลือกเป็นอันขาด เพราะอากามันโตะไม่ชอบคนลองดี และจะลากคนคนนั้นสู่ขุมนรกนั่นเอง เรื่องเล่าที่แพร่หลายเกี่ยวกับอากามันโตะก็คือ มีคนรายงานตำรวจว่าได้ยินเสียงแปลกๆในห้องน้ำหญิง ตำรวจหญิงจึงเข้าไปตรวจสอบ และได้ยินเสียงปริศนาถามว่าอยากใส่เสื้อกั๊กสีแดงหรือเปล่า ตำรวจหญิงตอบว่าใช่ด้วยความตกใจ และหลังจากนั้นเพื่อนตำรวจที่รออยู่ข้างนอกก็ได้ยินเสียงกรีดร้องของเธอ เมื่อเข้าไปในห้องน้ำก็พบร่างของตำรวจหญิงถูกปาดคอ นอนเสียชีวิตอยู่ที่พื้น เลือดที่ไหลออกจากคอ ย้อมให้เสื้อของเธอกลายเป็นสีแดงฉาน ราวกับว่าเธอกำลังสวมเสื้อกั๊กสีแดงอยู่ไม่มีผิด หลายคนเชื่อว่าเรื่องราวของอากามันโตะมาจากข่าวฆาตกรโรคจิตที่ซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำและฆ่าหญิงสาวที่ใช้ห้องน้ำตามลำพัง การฆาตกรรมนั้นโหดเหี้ยมมากจนเลือดของเหยื่อย้อมเสื้อผ้าของฆาตกร กลายเป็นเสื้อสีแดง และเมื่อเรื่องราวถูกเล่าขานปากต่อปาก ก็เกิดการผิดเพี้ยนมากขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นเรื่องสยองขวัญมาจนทุกวันนี้ Red Cap ปีศาจหมวกสีแดงเลือด Red Cap หรือปีศาจหมวกแดง เป็นกอบลินประเภทหนึ่งที่ปรากฏในเรื่องเล่าของชาวตะวันตกและสกอตแลนด์ มันเป็นกอบลินที่มีลักษณะเหมือนชายแก่ตัวเตี้ย จมูกใหญ่ นิ้วมือผอมแห้ง มีกรงเล็บยาวแหลมคมเหมือนเหยี่ยว ดวงตาเป็นสีแดงเรือนแสง ผมสีขาวยุ่งเหยิงยาวถึงไหล่ ใส่รองเท้าบูท ถือหอกหรือเคียวในมือซ้าย และสวมหมวกสีแดงเลือดบนหัว Red Cap มักอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่เป็นรอยต่อระหว่างประเทศ หรือสถานที่ที่เคยมีการต่อสู้เป็นเวลานาน มีการสูญเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ถือเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยอาถรรพ์และมีออร่าแห่งความชั่วร้ายปกคลุม บางครั้งก็อาศัยอยู่ในป้อมปราสาทเก่าๆ หรือซากปรักหักพัง โดยเฉพาะปราสาทที่ผู้เป็นเจ้าของมีนิสัยโหดเหี้ยมชั่วร้าย ตำนานกล่าวว่า Red Cap เกิดจากวิญญาณอาฆาตของผู้คนที่เสียชีวิตจากการสร้างปราสาทแห่งหนึ่ง เจ้าของปราสาทเป็นนักรบ เขาทำสงครามยาวนานจนเกิดอาการเสียสติ และเชื่อว่าหากสร้างปราสาทด้วยเสามนุษย์ จะทำให้ปราสาทนั้นไม่มีวันพังทลาย ทว่าวิญญาณที่เสียชีวิตในปราสาทก็ต้องทุกข์ทรมานไปชั่วนิรันดร์จากการถูกจองจำวิญญาณ บางส่วนก็กลายเป็นเรดแคป ส่วนที่มาของชื่อปีศาจหมวกแดงนั้น มาจากการที่เรดแคปมักสังหารนักเดินทาง และนำเลือดมาย้อมหมวกให้แดงอยู่ตลอด เพราะหมวกคือชีวิตของมัน หากหมวกซีดลงเมื่อใด เจ้าเรดแคปก็จะตายเมื่อนั้น อีกตำนานบอกว่าเรดแคปมีที่มาจากข่าวลือของชายเสียสติคนหนึ่งที่สวมหมวกสีแดง อาศัยอยู่ในปราสาทพังๆในป่ารกร้าง เด็กที่เข้าไปเล่นแถวนั้นมักจะไม่ได้กลับบ้าน ผู้คนเชื่อว่าชายเสียสติคนนี้เข้าใจว่าหมวกของเขาเป็นหมวกวิเศษที่จะทำให้เขาเป็นอมตะได้ โดยแลกกับการให้หมวกเป็นสีแดงสดอยู่เสมอด้วยเลือดของเหยื่อ มนุษย์ธรรมดาไม่สามารถฆ่าหรือเอาชนะเรดแคปได้ แต่ก็สามารถป้องกันตัวได้ด้วยการพกคัมภีร์ ไม้กางเขน หรือน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ หากใช้สิ่งเหล่านี้ เรดแคปจะกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวแล้วหายตัวไป เหลือไว้เพียงฟันซี่ใหญ่ซี่เดียว ซึ่งเป็นหลักฐานว่าคนคนนั้นได้พบกับเรดแคปจริงๆ ตำนานนุเลโอนนะ ปีศาจเงือกงูจอมดูดเลือด นุเลอนนะหรือเงือกงู เป็นปีศาจในตำนานของชาวญี่ปุ่น มักปรากฏกายอยู่ตามชายฝั่งทะเลหรือแม่น้ำ เป็นที่หวาดกลัวของชาวประมง และผู้ที่จำเป็นต้องใช้แหล่งน้ำ บางคนก็มองว่ามันเป็นแวมไพร์ประเภทหนึ่ง เพราะชอบดูดเลือด ปีศาจเงือกงู เป็นสิ่งมีชีวิตที่ผสมผสานกันระหว่างงูและมนุษย์ ซึ่งจะมีสองประเภท ประเภทแรกมีใบหน้าเป็นหญิงสาวอัปลักษณ์น่าเกลียดน่ากลัว ส่วนท่อนล่างเป็นงูทะเล ลิ้นยาวสองแฉกสีแดง ผมดำเปียกชื้นอยู่ตลอดเวลา มีดวงตาเหมือนงูและมีลำตัวที่ยาวมากเกือบ สามสิบ เมตร เงือกงูประเภทที่สอง มีลักษณะคล้ายกันกับประเภทแรก แต่จะมีแขนและมีกรงเล็บที่แหลมคมกว่า ปีศาจเงือกงู มีพละกำลังที่แข็งแกร่งเหนือมนุษย์ สามารถใช้หางหักต้นไม้ได้เป็นสองท่อนโดยง่ายดาย และมีพิษอยู่ที่ปลายลิ้น ซึ่งพิษนี้แม้ไม่ได้ทำให้ถึงตาย แต่ก็จะทำให้เหยื่อเป็นอัมพาตชั่วคราว ตามปกติแล้วมันจะกินเหยื่อครั้งละคน และจะไม่อาละวาดไปอีกหลายวันหรือหลายสัปดาห์ แต่ก็มีกรณีที่ปีศาจเงือกงู บุกเข้าทำลายล้างหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านในคืนเดียวมาแล้ว ปีศาจเงือกงูมีนิสัยชอบทรมานเหยื่อก่อนกิน มันจะล่าเหยื่อโดยปลอมตัวเป็นหญิงสาวอุ้มเด็กทารกอยู่แถวแถวริมทะเล และร้องขอให้คนที่ผ่านไปผ่านมาช่วยลูกของเธอ โดยอ้างว่าเหนื่อยมากต้องการการนอนพักสักครู่ หรือเด็กไม่สบาย ขอร้องให้ช่วยพาไปหาหมอ หากใครสงสารและรับเด็กทารกมาอุ้ม เด็กทารกที่ดูนิ่มๆตัวเบาหวิว ก็จะกลายเป็นก้อนหินที่หนักอึ้ง ซึ่งปีศาจเงือกงูได้เสกไว้ก่อนหน้านี้ นอกจากก้อนหินนั้นจะหนักมากแล้ว มือของเหยื่อก็จะติดหนึบกับก้อนหิน ทำให้เคลื่อนไหวไม่ได้เลย จากนั้นปีศาจเงือกงูก็จะกลับร่างเดิม และกัดเหยื่อพ่นพิษทำให้เหยื่อเป็นอัมพาต แล้วจึงค่อยกิน บางตำนานก็บอกว่าพวกมันจะแปลงกายเป็นสาวงาม นั่งร้องไห้อยู่ริมทะเล หลอกล่อให้ชายหนุ่มเข้ามาใกล้ จากนั้นก็ลากหายลงไปในทะเล ว่ากันว่าวิธีเอาตัวรอดจากปีศาจเงือกงูก็คือ หากมีหญิงสาวที่สงสัยว่าเป็นปีศาจเงือกงู ขอให้ช่วยอุ้มทารก หรืออะไรก็ตาม ให้สวมถุงมือก่อน จากนั้นเมื่อมันแสดงร่างจริง ก็ให้โยนก้อนหินที่หนักอึ้งนั้นใส่ปีศาจเงือกงูแล้ววิ่งหนีให้สุดชีวิต เพราะเมื่อไม่ได้สัมผัสกับทารกโดยตรง มือก็จะไม่ติดกับหินยักษ์ หากใครวิ่งเร็วก็มีโอกาสที่จะหนีรอดได้ เพราะปีศาจเงือกงูเคลื่อนไหวบนบกได้ช้ามาก และที่สำคัญก็คือ พวกมันไม่สามารถอยู่ห่างจากแหล่งน้ำได้นาน ถ้าร่างกายแห้ง มันจะอ่อนแอลง และอาจจะถึงตายได้ จูโบโกะ ปีศาจต้นไม้ดูดเลือด ต้นไม้ธรรมดาที่เติบโตในสนามรบจนกลายเป็นปีศาจ จูโบโกะหรือปีศาจต้นไม้ดูดเลือดเป็นต้นไม้ในตำนานของชาวญี่ปุ่นเชื่อว่าแต่เดิมทีมันเป็นต้นไม้ธรรมดาที่มีใบเขียวชอุ่ม ทว่าบังเอิญไปเติบโตอยู่ในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยเลือดเช่นสนามรบหรือลานประหาร เลือดจากผู้เสียชีวิตค่อยๆไหลไปยังรากของต้นไม้ทำให้มันดูดซับพลังงานและความชั่วร้ายจากเลือดเหล่านั้นจนกลายเป็นปีศาจและติดใจในรสเลือด เหยื่อของมันเป็นได้ทั้งมนุษย์และสัตว์มันเป็นปีศาจที่จะไม่เป็นฝ่ายโจมตีใครก่อนแต่จะรอคอยให้เหยื่อเข้ามาใกล้แล้วใช้รากหรือกิ่งไม้จับขาของเหยื่อให้ลอยอยู่กลางอากาศหรือบีบรัดจนไม่สามารถขยับได้แล้วจึงดูดเลือดจนหมดจนตัวซีดและค่อยๆสลายกลายเป็นโครงกระดูกซึ่งก็จะกลายเป็นปุ๋ยที่รากไม้ เนื่องจากต้นไม้จูโบโกะที่ดูภายนอกเหมือนต้นไม้ธรรมดาแต่จะมีจุดสังเกตคือใบที่แดงเหมือนเลือดทั้งยังมีกลิ่นคาวเลือดจางๆหากใช้มีดกรีดลำต้นก็จะเห็นน้ำสีแดงไหลออกมาแทนที่จะเป็นยางไม้ และอาจจะได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนเบาๆ ว่ากันว่าพอจูโบโกะดูดเลือดและพลังชีวิตของมนุษย์มากมายมันจึงเป็นต้นไม้ที่มีอายุยืนยาวหลายร้อยปีและกิ่งของมันก็จะมีพลังพิเศษในการรักษาและล้างพิษได้ทุกชนิด เรื่องเล่าเกี่ยวกับจูโบโกะหรือปีศาจต้นไม้ดูดเลือดเกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยโบราณ มีคู่รักชายหญิงคู่หนึ่งเดินทางกลับบ้านเกิดของฝ่ายหญิงที่อยู่ห่างไกลหลังจากที่เดินทางมานานหลายชั่วโมงฝ่ายชายชื่อเทนสึเห็นว่าคนรักมีอาการเหนื่อยล้าจึงมองหาที่พัก เทนสึพบว่าบริเวณนั้นมีต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงาจึงชวนให้เธอเข้าไปพักใต้ต้นไม้และบอกว่าจะไปหาน้ำหรือของกินมาให้ เทนสึหายไปไม่นานก็กลับมาพร้อมกับน้ำและอาหารแต่หญิงสาวที่ควรจะนั่งพักอยู่ใต้ต้นไม้กลับหายไปเหลือเพียงข้าวของทิ้งไว้เขาเรียกชื่อเธออยู่นานแต่ก็ไม่ได้ยินเสียงขานรับ เทนสึครุ่นคิดอย่างไม่เข้าใจ ในตอนนั้นเองจู่ๆเขาก็รู้สึกแปลกๆเหมือนถูกใครจ้องมอง ทันใดนั้นก็มีน้ำหยดลงมาใส่ศีรษะของเขาเทนสึเงยหน้าขึ้นมองและตกใจแทบเป็นลมเมื่อเห็นว่าต้นไม้นั้นมีดวงตาสีแดงเรืองแสงขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นมาตรงลำต้นกิ่งที่แหลมเหมือนเข็มรัดร่างของหญิงสาวลอยอยู่กลางอากาศสิ่งที่หยดลงมาใส่ศีรษะของเทนสึเมื่อกี้ก็คือเลือดของเธอนั่นเอง เทนสึที่เห็นภาพอันน่าสะพรึงกลัวนั้น วิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว เขาวิ่งไปจนเจอวัด จึงวิ่งเข้าไปด้านใน และพบกับพระรูปหนึ่ง ซึ่งอยู่ในนั้น เทนสึเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้พระฟัง เมื่อฟังเรื่องราวจนจบ พระก็บอกว่าสิ่งที่พบเจอนั้นก็คือต้นไม้ปีศาจจูโบโกะ เป็นต้นไม้ที่เกิดในสนามรบ ใช้เลือดของคนและสัตว์หล่อเลี้ยงชีวิตของมันเอง ส่วนต้นไม้ปีศาจที่กินคนเข้าไป จู่ๆบริเวณลำต้นของมันก็เริ่มมีลวดลายแปลกประหลาดขึ้นมา หากมองเข้าไปใกล้ๆ ก็จะพบว่ามันเป็นลวดลายที่คล้ายกับใบหน้าของหญิงสาว ที่มันเพิ่งกินเข้าไปไม่มีผิด แวมไพร์ แวมไพร์หรือบางพื้นที่เรียกว่าผีดิบดูดเลือด หรือแดร็กคูล่า เป็นสิ่งมีชีวิตแห่งความมืด ที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานนับตั้งแต่ยุคโบราณ บางก็ว่ามีมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์เลยทีเดียว และเป็นผีสากลที่มีอยู่ในเกือบทุกประเทศ โดยมีรูปลักษณ์ที่แตกต่างกันไป แต่มีคุณลักษณะที่ใกล้เคียงกันก็คือ เป็นผีดิบที่ไม่มีวันแก่และตาย แวมไพร์นั้นมีพละกำลังมหาศาลเทียบเท่ากับคนหลายสิบคน สามารถแปลงร่างเป็นค้างคาวได้ เงาของแวมไพร์จะไม่สะท้อนในกระจกหรือแอ่งน้ำ พวกมันคือผีดิบที่ภายนอกดูเหมือนคนปกติ แต่มักจะหลบเลี่ยงแสงแดด ไม่ชอบออกนอกบ้านตอนกลางวัน พวกมันมักจะนอนในห้องนอนที่ลึกสุดของบ้าน หรือในห้องใต้ดิน เพื่อป้องกันไม่ให้โดนแสงอาทิตย์ ทำให้มีผิวที่ขาวซีด มีเพียงริมฝีปากที่แดงดุจเลือดสดๆเท่านั้น พวกมันมีฟันที่แหลมคมสำหรับกัดและดื่มเลือดสดๆของมนุษย์หรือสัตว์เป็นอาหาร เพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตของพวกมัน ผู้ที่ถูกแวมไพร์กัดมักจะเสียชีวิตอย่างรวดเร็ว บางรายที่รอดจากความตายก็จะกลายเป็นลูกสมุนของแวมไพร์และต้องใช้ชีวิตในความมืดเหมือนกันกับพวกมัน ดังนั้นคนที่กลัวหรือเชื่อเรื่องแวมไพร์ก็จะหาของที่สามารถป้องกันแวมไพร์ได้ เช่น ไม้กางเขน น้ำมนต์ หรือกระเทียม นำมาพกติดตัวไว้ตลอด ไม่เพียงแต่คนเท่านั้นที่จะสามารถเป็นแวมไพร์ได้ คนตายก็มีโอกาสเป็นแวมไพร์ได้เช่นกัน ดังนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้ศพกลายเป็นแวมไพร์ ผู้คนก็จะเอาหนามมาพันไว้รอบหลุมศพ หรือไม้กางเขนไว้บนหลุมศพ เพื่อป้องกันแวมไพร์ไม่ให้ลุกออกมาได้ ชาวยุโรปในยุคกลางหวาดกลัวแวมไพร์เป็นอย่างมาก ผู้ที่สงสัยว่าเป็นแวมไพร์จะตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับแม่มดหรือมนุษย์หมาป่า จะต้องถูกนำตัวไปทดสอบด้วยวิธีการอันโหดร้าย ถ้าไม่เสียชีวิตเพราะการทดสอบก็อาจจะเสียสติแทน เคยมีเรื่องเล่าถึงคนที่พบเห็นแวมไพร์ลุกขึ้นมาจากหลุมศพ ออกเดินไปทั่วในยามค่ำคืน ผู้ใดที่สบตากับมันจะถูกมันตามล่า เมื่อข่าวเกี่ยวกับแวมไพร์อาละวาดแพร่กระจายออกไป ชาวบ้านก็จะรวมตัวกันไปที่หลุมศพของแวมไพร์และขุดศพต้องสงสัยขึ้นมาดูว่าศพนั้นดูเหมือนเป็นคนเป็น ไม่มีการเน่าเปื่อย ร่างกายดูมีสีเลือดทั้งที่ยังฝังไปนานแล้วหรือไม่ เล็บกับผมยังงอกยาวอยู่หรือไม่ ถ้าใช่ พวกเขาก็จะเชื่อว่านี่คือแวมไพร์ และจะเอาลิ่มไม้ตอกให้ทะลุหัวใจของศพนั้น ตัดหัวด้วยจอบของสัปเหร่อและเผาร่างให้เหลือเพียงเถ้าถ่าน บางพื้นที่ที่มีความเชื่อว่าถ้ามีใครถูกแวมไพร์กัดให้นำเถ้าถ่านของแวมไพร์ไปผสมกับเครื่องดื่มทำเป็นยา เมื่อดื่มยานั้นก็จะสามารถป้องกันไม่ให้ติดเชื้อแวมไพร์ได้ เทวตำนานได้กล่าวถึงแวมไพร์ตนแรกของโลกว่า ตอนที่สร้างโลก พระเจ้าสร้างผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อว่าลิลิธ ให้ครองคู่กับอดัม แต่พอลิลิธมีจิตใจฝักใฝ่ความชั่วร้าย จึงได้ละทิ้งสวรรค์ไปเข้าร่วมกับเหล่าปีศาจ และกลายเป็นต้นกำเนิดของแวมไพร์ และให้กำเนิดลูกหลานแวมไพร์อันชั่วร้าย นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เจียงซือ แวมไพร์ผีดิบจีน เชื่อกันว่าเจียงซือเป็นผีดิบกึ่งแวมไพร์ของจีน ชื่อของมันแปลว่าศพแข็ง มันคือแวมไพร์ที่นอนอยู่ในโลงศพหรือถ้ำในเวลากลางวัน และในเวลากลางคืนจะออกหากินด้วยการดูดเลือดของมนุษย์ หรือสิ่งมีชีวิตต่างๆ บ้างก็ว่าเจียงซือเกิดจากวิญญาณของคนตายที่ไม่ยอมออกจากร่าง เป็นเหมือนคนที่ไม่มีสติ มีลักษณะคล้ายสัตว์ มองไม่เห็น คิดหรือพูดไม่ได้ แต่จะค้นหาเหยื่อด้วยการใช้ประสาทสัมผัสในการดมกลิ่น หรือโดยการตรวจจับการหายใจแทน จึงมีตำนานกล่าวว่า หากเจอเจียงซือให้กั้นหายใจ จึงจะหนีรอดได้ แม้ว่าเจียงซือตัวแรกจะเป็นผีดิบที่ใส่ชุดขุนนางสมัยราชวงศ์ชิง แต่รูปลักษณ์ของมันก็มีความแตกต่างกันได้ ขึ้นอยู่กับสภาพการย่อยสลายของศพ บางตนอาจดูไม่ต่างกับตอนมีชีวิตอยู่ ในขณะที่บางตนเปลี่ยนไปจนน่าสะพรึงชวนขนหัวลุก จุดเด่นของเจียงซือคือ มีผิวที่ขาวซีดและมีขนยาว ซึ่งเกิดจากเชื้อราที่เจริญเติบโตบนร่างกาย ผมยุ่งเหยิง ลิ้นยาวมาก เล็บที่แหลมคมสีดำ ดวงตาแดงฉาน มักกระโดดแทนการเดิน และจะยื่นแขนทั้งสองข้างออกไปข้างหน้าเสมอ เหยื่อมักจะถูกดูดเลือด และดูดพลังชีวิตออกไปพร้อมๆกัน ผู้ที่โดนเจียงซือกัด หากไม่ตายก็จะกลายเป็นเจียงซือเหมือนกัน บ้างก็ว่าเจียงซือถูกหมอผีปลุกขึ้นมา ซึ่งเจียงซือประเภทนี้จะเกิดขึ้นจากวิญญาณของคนตายที่ออกจากร่างไม่ได้ เพราะบาปหนัก หรือตายจากการฆ่าตัวตาย หากถูกปลุกหลังจากตายไปไม่นาน จะมีรูปลักษณ์ภายนอกคล้ายกับตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ บางตำนานก็บอกว่า แท้จริงแล้ว เจียงซือเป็นความเชื่อในทางไสยศาสตร์ของลัทธิเต๋าหรือเหมาซาน มีความเชื่อว่าเมื่อมีคนตาย ศพจะต้องถูกฝังที่บ้านเกิด ในสมัยโบราณการเดินทางเป็นไปอย่างยากลำบาก นักบวชในลัทธิเหมาซานจึงทำพิธีปลุกศพให้ขึ้นมากระโดดตามตัวเป็นขบวน โดยมีการสั่นกระดิ่งเป็นเครื่องให้จังหวะ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นพิธีลับ ห้ามให้ชาวบ้านทั่วไปเห็นเด็ดขาด พิธีนี้จะทำกันสองคน โดยผู้ที่ทำจะสวมเสื้อคลุมตัวใหญ่ คลุมตัวไว้ทั้งหมด และแต่งตัวศพด้วยชุดคลุมสีขาว และคลุมศีรษะด้วยผ้าคลุม พร้อมกับใช้โคมไฟเป็นเครื่องนำทาง ในขณะที่ออกเดินทางจะร้องบอกเตือนอยู่เป็นระยะระยะว่าให้ระวังอุปสรรคต่างๆที่อยู่ข้างหน้า มักจะทำพิธีนี้เวลากลางคืน เพื่อหลีกเลี่ยงการมีผู้พบเห็น และสภาพอากาศที่เย็นเหมาะกับการทำพิธี ศพของผู้ตายจะมองไม่เห็นผู้นำทาง เนื่องจากถูกปิดบังไว้ด้วยเสื้อคลุม พวกมันมีจุดอ่อนหลายอย่าง แต่ที่เห็นส่วนใหญ่ก็คือ ยันของลัทธิเต๋า ให้นำไปติดที่หน้าผากของเจียงซือ พวกมันจะหยุดชะงักไปไหนไม่ได้ มันกลัวเสียงไก่ขัน เชื่อว่าวิญญาณร้ายที่ได้ยินเสียงไก่ขัน จะถอยกลับไปยังที่ซ่อนตัวของมัน เพราะเชื่อว่าไก่มีความเกี่ยวข้องกับพระอาทิตย์ขึ้น กระจกเงา เชื่อว่าเจียงซือจะกลัวภาพสะท้อนในกระจกของตัวเอง และเผ่นหนีไป จุดอ่อนอีกอย่างก็คือข้าวสาร ให้โปรยเมล็ดพืชหรือข้าวไว้ตามทางเดิน หรือหลังคาบ้าน เพราะเจียงซือจะต้องก้มลงนับเมล็ดข้าวทุกเมล็ด อาจถ่วงเวลาให้หนีรอด หรือทำให้มันนับเมล็ดข้าวจนถึงเช้าได้ อย่างไรก็ตาม มีผู้แย้งว่า แท้จริงแล้วเรื่องเจียงซือ หรือพิธีขนศพนี้ เป็นเพียงเรื่องแต่งขึ้นมาบังหน้า ของขบวนการลักลอบขโมยศพแบบผิดกฎหมาย ซึ่งเป็นไปได้ว่าการที่เห็นศพกระโดดได้เป็นขบวนนั้น คือการที่มัดศพกับท่อนไม้ต่อๆกัน หรือแบกขึ้นหลัง ผีกระสือ กระสือเป็นผีประเภทหนึ่งที่อยู่คู่กับความเชื่อของชาวไทยมาแต่โบราณ ผีกระสือนั้นคือหญิงสาวที่บูชาไสยศาสตร์มนต์ดำ แต่ได้ทำผิดข้อห้ามบางประการ ทำให้ถูกมนต์ดำย้อนกลับเข้าตัว จนกลายเป็นผีกระสือ แต่บางคนก็เชื่อว่า ผีกระสือนั้นเกิดจากคนที่ทำบาปหนักในชาติที่แล้ว เช่น ทำแท้ง หรือฆ่าคน เมื่อมาเกิดใหม่บาปกรรมนั้นก็ส่งผลให้เกิดเป็นภูตผีปีศาจ ต้องกินสิ่งสกปรก กินของดิบ และของเน่าเสียประทังความหิวโหย ส่วนใหญ่กระสือนั้นจะเป็นหญิงสาวอายุน้อย หน้าตาสะสวย ภายนอกดูเหมือนคนปกติที่มีผิวสีขาวซีด ริมฝีปากสีแดงจัด มีพฤติกรรมแปลกๆ เช่น ชอบกินของดิบๆ คาวๆ หรือเลือดสดๆ ชอบอยู่ในบ้านมืดๆคนเดียว ไม่ชอบออกจากบ้านยามกลางวัน บางครั้งก็ถึงกับไม่ชอบแสงสว่าง ไม่ชอบแสงอาทิตย์เลยก็มี แต่บางคนก็พบกระสือที่เป็นหญิงชราอายุมากได้เช่นกัน มีเรื่องที่น่าแปลกใจว่าในบริเวณที่พบผีกระสือนั้น ก็มักจะพบกับผีกระหัง ซึ่งมีแต่เพศผู้ด้วย ทำให้ผู้คนเชื่อว่าผีกระสือและผีกระหังเป็นผัวเมียกัน กระสือจะถอดหัวออกจากร่างในตอนกลางคืน โดยมีอวัยวะภายใน เช่น ตับ ไต ลำไส้ หลุดออกมาด้วย จากนั้นก็จะลอยหาของโสโครก หรือของสดคาว เมื่อกินแล้วจึงจะกลับเข้าร่างก่อนอาทิตย์ขึ้น ในยามที่ถอดร่างลอยไปบนท้องฟ้า ร่างของกระสือจะเรือนแสง ทำให้มองเห็นเป็นลูกไฟสีแดง หรือสีเขียวลอยอยู่บนท้องฟ้า พื้นที่ที่มีข่าวว่าผีกระสือออกอาละวาด มักจะมีสัตว์เลี้ยง เช่น หมู ไก่ วัว ควาย สัตว์เหล่านี้จะตายอย่างปริศนา บ้างก็ถูกดูดเลือดจนแห้ง บ้างก็ถูกกินอวัยวะภายในทั้งหมด ว่ากันว่าถ้าบ้านใครเพิ่งคลอดลูก หรือมีสัตว์เกิดใหม่ จะต้องรีบล้างกลิ่นคาวเลือด และทำความสะอาดก่อนพระอาทิตย์ตกดิน เพราะเชื่อว่ากลิ่นสดคาวของเลือดนั้น จะชักนำผีกระสือมากินตับไตไส้พุงของหญิงที่คลอดลูก หรือของทารกที่เพิ่งคลอดได้ ชาวบ้านสมัยก่อนจึงมักจะปลูกต้นไม้ที่มีหนามแหลมไว้ริมรั้ว หรือนำหนามไปพันไว้กับร่อง หรือรูต่างๆ เช่น ร่องใต้ถุนบ้านที่มีรู เพราะเชื่อกันว่ากระสือกลัวหนามเกี่ยวไส้ เมื่อทำเช่นนี้แล้ว มันก็จะกลัวไม่กล้าเข้าบ้านหลังนั้น เมื่อกระสือหมดอายุขัย หากไม่ได้ส่งต่อความเป็นกระสือให้กับคนอื่น พวกมันจะไม่สามารถตายได้ และจะต้องเจ็บปวดทุกข์ทรมาน จนกว่าจะคายน้ำลายส่งต่อให้ผู้อื่น เพื่อเป็นกระสือตัวต่อไป แล้วจึงจะตายได้อย่างสงบ เชื่อว่านี่เป็นคำสาปอย่างหนึ่ง ที่ทำให้เผ่าพันธุ์กระสือคงอยู่ต่อไป ส่วนผู้ที่กลายเป็นกระสือ ก็จะต้องเป็นไปเช่นนั้นตลอดชีวิต ไม่มีทางหาย มีเพียงการกำจัดผีกระสือตัวปัจจุบันเท่านั้น ที่จะทำให้ชุมชนสงบสุข และเป็นการกำจัดกระสืออย่างแท้จริง